นโมมิพุตธเตจะสารตานตยาธรรมมิกาเตจะปสิทธิปสสิทธิวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรักขะหาสมุทา ผู้ตุงขังขาา้าจะสารมพัดใจยาปาสสีที่เปาวันตุเตใจยาใจยายทอรณนีทอรนันีอุทาทีอุทาทีนาทีนาทีใจยาใจยาขาคลละตลละนี่ใส่นิไรใส่เส้นนเมิรูระจะพ้น นระจีชัยชัยคัคภพีประสมพีนาเคนทานาคีปีสัตย์ยาผูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยชัยวรุณ นามุคาสาตราชัยยาชัยยาจมปาพินาคากุาคันทกชัยยาชัยยากัจยาพนาตุรงสุกราภุชงสีหาพียคาทีปาชัยยาชัยยาวรุณนามุคายาตราชิตาคิตาเสหนาหารี ปุนาสุทินอรณีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวิชัยยชัยยทอราณีตาเลสัทาสุชัยยะชัยยชัยยทอราณีสันตินสัทชัยยชัยยะมังการัญญาภาวะเคชัยยชัยยวรุณนายา เคชัยยาชัยยารักขาเสสุรภูชาตเฮชาชัยยาชัยยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชศาสชัยชัยยาชัยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหสุโรหะโรหารินเทวาชัยยะชัยพรหมมาสุรักโกชัย